อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า C sharp sus ทู อ่าคอร์ด C sharp sus ทู จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับทาบไปที่ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่หก ทาบ สี่ ห้า หก นะครับ ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนิ้วก้อยครับ กดที่ช่องที่หกเหมือนเดิม แต่ไปสายที่สาม หนึ่ง สอง สาม จะได้นิ้วประมาณนี้นะครับ โอเค เสียงจะประมาณนี้ อ่าขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว